สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับฝนมันกำลังจะลงเม็ดแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้นะครับ
ไป ไป test drive
ไป test ก็คือว่ารถคันนี้นะครับดูหน้าตาก่อนนะครับหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับรถคันนี้เรียกชื่อเรียกว่า Nissan
Nissan Elgrand
Elegant Elgrand Elgrand
เรียกได้
อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่มันเรียก แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับแต่ว่าโดยหลักถ้ารู้ว่า Nissan Elgrand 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 ก็จะรู้นะครับว่าเป็นรถ เอส ยู วี เอ็ม พี วี นะครับแบบคล้ายๆรถพวก Alphard Vellfire นะครับเกรดเดียวกันนะออกใหม่ป้ายแดงนะครับ สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท
อืม
เปิดตัวเมืองไทยนะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม ป้ายทะเบียนไม่ได้ให้นะครับบอกไว้ก่อนติดไว้โชว์ติดไว้ถามนะครับแล้วก็คันนี้นะครับ ตอนนี้
ราคา ของเราขายที่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทค่ะพี่หนึ่ง
หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหายไปประมาณ เจ็ดสิบสองจุดจุด เปอร์เซ็นต์แต่ผมก็พูดไปว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะนะครับผม
อืม
พาดูรถก่อน
พาพาดูก่อน
นะ ไหนๆก็เป็นไฟฟ้าแล้วครับผมจะให้ดูนะครับว่าทุกอย่างบังคับด้วยรีโมท
อ่ะ หมดเลย
นะครับ นี่ประตูฝั่งด้านซ้ายอ่ะไปฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวเปิดประตูให้นี่ นะครับมือไม่ได้จับนะอ่ะยืนตรงนั้นก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าไปดึงคันยงคันโยกนะครับ
อ่ะ
ปิดกลับนะครับเห็นนะครับ มาดูข้างหลัง
โอ้ เปิดผ่าน
ไฟฟ้าหมด
เปิดผ่านรีโมทได้เลย
รีโมทแล้วหลายคนบอกว่าไปกดกลับตรงนี้ ได้ไหมได้ แล้วถ้ากดกับรีโมทได้ไหมก็ก็ได้นะครับบางคนนะครับเตี้ย
ได้
ไม่ถึง
อย่างอุ้มเนี่ย
กดดู
เฮ้ย อุ้มยังถึงอยู่
โหนี่ยังถึง ยังถึงอยู่
ยังถึงอยู่ ยังได้อยู่
โอ้ระบบ safety นี่อยากจะบอกว่ามันเป็นระบบ safety แล้วพวกประตูเนี้ย กันหนีบไหม
safe ไหม
ผมก็ยังไม่เคยนะครับถ้าผมลองนี่ผมอาจจะพลาดได้ไหม ถ้าผมโดนหนีบตรงนี้ผมหน้าแตกเลยนะ
<laughs>
อ่านะครับ
เฮ้ย safe เหมือนกัน
ได้อยู่นะครับอีกอย่างที่มองข้ามไม่ได้ครับน้องอุ้ม
ค่ะพี่หนึ่ง
เวลาพี่จะซื้อรถนะครับ รถลูกค้านะอันดับแรกนะครับ พี่มองรอบๆมองทุกอย่างมอง
มองครบอ่ะ
คือทุกอย่างครบแล้ว เรื่องยางนะครับละไม่ได้นะ
อืม อันนี้
ยางนี่เป็นยางของโตโย
โตโย
คุณภาพก็รู้ๆกันอยู่ว่าโตโยคุณภาพเส้นละเท่าไหร่แพงนะครับ และเป็นยางปีใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด
ไปเลยไหม
เดี๋ยว มานี่คุณตากล้อง
อ่ะ
มาให้ดูก่อนทุกสิ่งทุกอย่างต้องบังคับได้จากคนขับเปิดได้ไหมนี่เปิดไฟฟ้า เห็นไหมครับ อ่ากดเลยนะครับรถยังไม่ได้สตาร์ทนะ ยังไม่ได้สตาร์ทนะ
ว้าว
ดูข้างหลังครับระบบไฟฟ้าหมด
รอบคัน
แล้วก็ปิดด้วยไฟฟ้า อ่าทีนี้ขึ้นรถครับ
ฉันรู้ถูกต้อง
ซันรูฟหน้าเนี่ยผมจะบอกให้นะครับว่า ถ้าเป็นอ่าเอาเอาถ้าเป็นอ่าเวลไฟนะครับถ้าเป็นเอาผาด มันจะเป็นปุ่มกดแล้วก็ผลักขึ้นไป
อืม
ตรงนี้จะไม่เป็นไฟฟ้านะ แต่เป็น Nissan Elgrand แม่เจ้ามันเป็นไฟฟ้า
โอ้ เออ
นะครับนี่เป็นไฟฟ้าด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมครับ
โอ้
แล้วก็เดินนะครับแบบเรียบๆไม่มีสะดุดนะครับไม่มีสะดุดอ่าเวลาปิดนะครับ ปิดก็เดินเรียบๆนะครับไม่มีสะดุดน้ำไม่มีรั่วนะครับแล้วก็ดึงกลับมา
อืม ใช่
นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องดึงกลับมาหรอกครับเราเปิดไว้ให้แสงมันเข้ารถเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอ่าเปิดไว้ไปดูที่มันมีกล้องถอยหลังไหม
เปิด โอเค ไหนดู
นั่นไง กล้องถอยหลังมีนะครับแล้วดูนะครับปัดน้ำฝนของเขานะครับ
อ
สะอาดมากดูนะครับดูนะครับแบบ
ืม
เนียนตาเหลือเกินแล้วเป็นกระจกบานใหญ่นะ แล้วมองง่ายนะครับ
คันนี้นะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้
ได้ครับ
จัดได้เต็มเจ็ดสิบสองงวดเลยผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่น บาทเท่านั้นเอง
จัดคำว่าจัดได้เต็มนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่า
ลูกค้าต้องมีเครดิตนะคะเครดิตดี
ลูกค้าต้องดีนะ เพราะว่ารถพวกนี้นะครับมัน
ใช่
เราต้องมีราคากลางนะครับเพราะว่ารถมันไม่ค่อย อ่าจะมีนะครับ
อืม
เราก็หามาให้ได้นะครับใคร่
ใช
ใครอยากได้แบบไหนนะครับหาไม่ได้นึกถึงนะครับ Kitsadagoodcar นะ
กฤษฎากู๊ดคาร์
นี่นะครับกาญจนานะครับแล้วก็มุมมองนะครับทัศนทัศนวิสัยนะครับค่อนข้างดีเลยทีเดียว
อืม
นะครับแล้วก็การนั่งของผมนะครับก็สบายนะครับไม่เหนื่อยหัวเข่าไม่ชนนะครับเห็นไหมครับ การออกแบบมาหัวเข่าไม่ชนรถบางรุ่นนะครับเป็นลักษณะนี้หัวเข่าจะชน นะครับนี่หัวเข่าไม่ชนนั่งสบายนะครับแต่อย่าให้นั่งสบายเกินเพราะเราเป็นคนขับเดี๋ยวเราจะหลับ
ใช่
แล้วก็คอนโซลหน้านะครับคอนโซลหน้า ตางๆนะครับดูการออกแบบ
สว่ย สวยมาก
เล่นขอบลายไม้นะครับแล้วก็ไล่โดยโครเมียมนะครับทำให้มันดูพรีเมียมขึ้นนะครับผม
ดูตัดตัดกับตัวรถด้วยดูหรูหรามากมากขึ้น
อืม
สวยมาก ราคากี่บาทคันนี้นะคะรถปีสองพันสิบสามราคาอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองค่ะ คันนี้ออกห้างป้ายแดงประมาณสามล้านเท่าไหร่
ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น
อืมลดลงมาประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แบบที่พี่หนึ่งบอก
ใช่ครับตอนนี้เหลือ
ใช่
ราคาหายไปสองล้านเจ็ดนะ
ใช่ราคาตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทเท่านั้นเองสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ผ่อนได้ประมาณเจ็ดสิบสองงวดผ่อนเริ่มต้นที่ประมาณสองหมื่นบาทเท่านั้นค่ะคันนี้
present ข้างหลังหน่อยครับ
อืม ด้านหลังนะคะด้านหลังจะเป็นเบาะคู่หน้าจะเป็นสองแล้วก็ด้านหลังเป็นสามเนาะก็คือนั่งไปทั้งครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปไหนอะไรเงี้ยนั่งสะดวกสบายมากไม่ปวดไม่เมื่อยเลย
โอ้ เขาจะเรียกว่ารถเจ็ดที่นั่งนะครั่บรถเจ็ดที่นั่งก็คือ
ใช รถเจ็ดที่นั่ง
เอ็ม พี วี นะครับรถเจ็ดที่นั่ง
ใช่ รถสวย
นะแล้วแต่จะเรียกนะครับบางคนก็เรียกว่าตู้นะครับตู้ ตู้ตู้แบบตู้หรูๆนะครับเออเกิงเออแกน
สามารถปรับ สามารถปรับ ปรับขึ้นปรับลงได้
นี่ครับอัตราเร่ง
สามารถยกตรงนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะคะ
และ
เอาไว้วางไปเที่ยวอย่างเงี้ยวางน้ำวางของวางโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย สะดวกสบายเราไม่ต้องถือเองเลย แล้วก็พับเก็บลงโอ้นี่ ประมาณนี้
อ่านี่นะครับเดี๋ยวเราลงจากสะพานเสร็จปุ๊บนะครับนี่เดอะมอลล์อยู่ขวามือนะครับ เดอะมอลล์อยู่ขวามือนี่กำลังไปออกต่างจังหวัดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรามาจากอ่า บางบัวทองนะครับเราต้องไปฝั่งนู้นนะครับเดอะมอลล์ต้องอยู่ซ้ายมือนะครับแต่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเวลาลูกค้าเลยจนมาถึงเลยอ่ะไม่ได้ออกเลนซ้ายนะครับวิ่งเลนกลางแล้วเลย เลยเดอะมอลล์มาจะต้องกลับรถยังไงนะครับอ่านี่เลยเดอะมอลล์มาแล้วนะครับเลยมาเสร็จปุ๊บเบี่ยงออกซ้ายเลย นี่คนที่เลยนะครับ อืมเบี่ยงออกซ้ายแบบนี้ ทำให้ดูทีละนิดนะครับ
บอกเส้นทางใช่ไหมคะพี่
น่านะครับแล้วนี่นะครับดูนะครับ สะพานกลับรถนะครับบางแคนะครับป้ายพระปิ่นเกล้าบางบัวทองไม่ต้องไปสนใจนะครับ แล้วพอเราเบี่ยงซ้ายมาเสร็จปุ๊บเราจะเจอกับปั๊มบางจากนะครับปั๊มบางจากเสร็จ เราก็จะเจอกับตลาดรถ นะครับตลาดพีเจนะครับ Kitsadagoodcar อยู่ในตลาดนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่เดี่ยวๆโดดๆนะครับเพราะว่าเป็นโชว์รูม ใหญ่นะครับ
ของเราเป็นโชว์รูมใหญ่เลยนะ
เห็นไหมครับนี่หลายเจ้าของนะครับเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกเห็นไหมครับมีหลายเจ้าของนะ อ่าแต่เราไม่มีนะครับเราอยู่แยกมานะครับเพราะว่ารถเราเยอะแล้วครับเราอยู่ในตลาดไม่ได้นะครับเช่าล็อกก็
ของเราเดียวๆเลย
เดี๋ยวถ้าเช่าก็เช่าเกือบหมดตลาดนะครับไม่ได้นะ
รถท่าทางจะขับนิ่มคนขับอย่าหลับนะคะไม่หลับแน่นอนค่ะ
อ่า ไม่หลับครับ สายตาเป็นแบบนี้นะครับ เปิดให้ดูนะครับไม่หลับนะครับ เป็นแบบนี้นะครับหน้าตาผมนะครับแต่ผมไม่หลับแน่นอนนะครับแต่ว่าขับสบายจริงนะครับนี่ขึ้นสะพานกลับรถเกืองม้าละ สะพานกลับรถเกืองม้าจะไป Kitsadagoodcar นะครับนี่ก็คืออีกเต็นท์หนึ่งนะครับที่อยู่ที่สะพานกลับรถเกืองม้าสังเกตได้นะครับบิ๊กคาร์
บิ๊กค่ะ
นะครับ อ่าบิ๊กคาร์ แล้วก็เราก็กลับรถเลยนะครับนี่กลับรถนะ
โอ้
เห็นไหมครับนั่งสบายๆนะครับจับพวงมาลัยมือเดียวนะครับ อ่ะเดี๋ยวรถข้างหลังตามมานะครับ เขารีบไม่รีบเราไม่รู้อะครับ
อืม
เราชิดไว้ก่อน
แต่รถนั่งสบายด้านคนนั่งข้างหลังก็สบายค่ะพี่หนึ่ง
น่าจะไม่รีบนะ นะ
คนนั่งข้างหลังก็สบาย
นี่นะครับลงจากสะพานนะครับ เห็นไหมครับเจอระหว่างลูกนะครับนาคนะครับมันไม่โยนนะครับ
อืม
นี่นะครับนี่นะครับ แท็กซี่นะครับ ขับนะครับ อย่าขับแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ ให้ตอนให้แซงไม่แซงนะครับ อ่านะครับเขารีบนะครับ ก็ต้องรับคนนะครับ ไป
โรงพยาบาล
ผู้ป่วยนะครับ ไปส่ง เราก็ต้องหลีกทางให้นะครับ เป็นรถพยาบาลนะครับ เพราะว่าชีวิตคนนะครับสำคัญนะครับที่อยู่ในรถนะครับ
อื มใช่เลย
บางคนบอกว่ากูไม่สนนะครับ กูไม่สน กูไม่หลีกนะครับ เหมือนโฆษณาเหมือนกันนะครับ ไม่หลีกนะครับ เจอเป็นแม่ตัวเองเป็นไงครับ ช็อกนะครับ เหมือนกันครับ
ใจเขาใจเรา
ถูกต้องนะครับ รถโรงพยาบาลนะครับ
สวย
ไปแล้วนะครับ เปิดสัญญาณไฟแล้วก็
ใช่
หลีกให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ใครอยากได้รถดีๆนะครับ รถสวยๆ เสียงภายนอกไม่ค่อยเข้าในตัวเก๋งนะครับ แล้วก็สมรรถนะเรื่องช่วงล่างแล้วก็เครื่องยนต์ดีต้องเลือกคันนี้นะครับ Nissan Elgrand แล้วก็
ใช่ เออแกน
ราคาอยู่ที่ล้านห้าหมื่นเอง ลดไปสี่หมื่นนะครับ
สามารถ
จากล้านเก้าหมื่นนะ ใครสนใจนะครับติดต่อผมได้นะครับ
ปิดได้
ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า เก้า หก ครับ น้องอุ้มครับ
ใช่หรือโทรติดต่ออุ้มได้ที่ศูนย์แปดสามสอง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 ศูนย์สามค่ะติดต่อมาได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษา ทุกรุ่นเลย
ผมพูดหน่อยเอกสารการออกรถใช้อะไรมั่ง
เอกสารการออกรถนะคะอันนี้ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะเป็นพนักงานบริษัทนะคะใช้บัตรประชาชนสลิปเงินเดือนแล้วก็หนังหรือว่าสำเนาบัตรทะเบียนบ้านแค่นี้เลยไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยถ้าเป็นพนักงานบริษัทใช้แค่นี้เลยแต่ถ้าเป็นอาชีพค้าขายอะไรอย่างนี้เราก็ดูอีกทีหนึ่งว่าลูกค้ามี state รับเงินสดเดินบัญชีไหมใช้ statement อะไรอย่างเงี้ย statement ย้อนหลังหกเดือนบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน แค่นี้เหมือนกัน ลองเข้ามาติดต่อกันดูก่อนหรือลูกค้าคนไหนไม่แน่ใจอยากออกรถ ก็เข้ามาที่เต็นท์ Kitsadagoodcar หรือสามารถทิ้งเบอร์เอาไว้หรือว่าทักแอดมินเข้ามาได้เรายินดีให้คำปรึกษาทุก ทุกคนเลยค่ะไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ออกได้ขอแค่ให้ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้ชัดเจน แค่นี้เลย ใช่ไหมคะพี่ตองหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับนี่นะครับเราลงจากสะพานแล้วนะครับ
ใช่
ลงจากสะพานนะครับก็ดูป้ายไปให้ตลอดนะครับ เขาให้เบี่ยงนะครับสะพานกลับรถนครปฐมนะครับเขาให้เบี่ยงเราก็เบี่ยงตามไป
ใช่
นะครับเบี่ยงตามนะครับอย่าฝืนตาม จี พี เอส เบี่ยงตาม
เดี๋ยวเลยใช่ไหม
นะครับ
เดี๋ยวเลย
จีพี เอส ก็พาไปถูกนะครับแต่บางที จี พี เอส อาจจะบอกเรา กระชั้นชิดแล้วเราพอไปถึงใกล้ถึงหน้าเต็นท์เราไม่ได้ออกจากเลนกลางนะครับ
จะเลย
มันก็จะทำให้ต้องเลยไปอีกไกลกับรถนู่นกับพระรามสองนะครับ อ่ะนะครับนี่นะครับเบี่ยงออกมาแบบนี้ นะครับเบี่ยงเสร็จนะครับขับไปอีกนะครับประมาณกิโลหน่อยๆนะครับขับไปตามทางนะครับขับมาแบบนี้
อืม โอ้
นะครับให้รู้ด้วยว่าสมรรถนะเครื่องเป็นยังไงการออกแบบดีไซน์ลงตัวไหมพวงมาลัยจับ รู้สึกกระชับไหมนะครับปุ่มกุ้งปุ่มกดเขาจะไม่ค่อยมีอยู่ที่พวงมาลัยนะครับแต่จะทำไว้ตรงอื่นนะครับ
อืม
เยอะมากนะครับฝั่งขวานี่ก็เป็นสิบปุ่มนะครับไม่นับพวกกระจกนะครับฝั่งซ้ายอีกนะครับปุ่มแล้วก็ เพดานนะครับเป็นปุ่มสลูปนะครับ
อืม แล้วก็มีจอทีวีด้วยมีจอด้วยสามารถดูได้อะไรไป
ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ใช่
สามารถจอก็ จอใหญ่ เป็นไงพี่หนึ่งชอบไหม
นี่นะครับ อะไรครับ
ขับขับแล้วรู้สึกชอบไหมคะพี่คันนี้
ขับแล้วรู้สึกชอบไหมครับก็ชอบนะครับแต่ถ้าได้นั่งหลังน่าจะดีกว่ามีคนมาขับให้
นอนเลยใช่ไหม
นะครับนอนแน่นอนนะครับไม่ต้องสืบนะครับ
น่าจะหลับสบาย
ตรงนี้
จะหลับแล้ว
นะ
<laughs> พี่หนึ่งอย่าหลับนะคะ
ก็ ตอนนี้ไม่หลับครับแต่ว่าหน้าตามันมันบอกไม่ได้ว่าจะต้องทำให้มันตื่นเต้นนะครับเฮ้ยทำตื่นเต้นหน่อย
ตื่นเต้น
<laughs> นะครับ เหมือนมึนๆนะครับแต่ผมไม่ได้มึนนะก็คุยกันได้คุยกันรู้เรื่องทุกอย่างนะครับแล้วก็นี่นะครับทางกลับรถนะครับนครปฐมนะครับขึ้นสะพานกลับรถกันอย่างนี้เลย
ใช่
Kitsadagoodcar อยู่ตีนสะพานนะครับฝั่งนู้นเห็นไหมครับตัวแดงๆนะครับแล้วก็ติดอยู่กับพ็อกพิท
อืม
นะครับอ่านะครับเดี๋ยวเราจะ ชิดซ้ายไปนะครับกระพึกตัดใหม่นะครับไปผ่านทางหน้าสำเพ็ง สำเพ็งสองนะครับถ้าสำเพ็งหนึ่งก็ไปไปไม่ไหวครับรถติด
ก็คือ
นี่นะครับนี่
กว้างมาก
นี่นะครับอ่านี่เป็นโค้งยาวนะครับนี่อัดไปเลยนะ ขับไม่ดูเลยนะครับสมรรถนะนะครับ
แอร์เขาจะอยู่ทางด้านข้างนะคะ สามารถปรับ
แอร์ก็น่าจะไม่ใช่แอร์ไทยนะครับแอร์ลาว
เป็น ลาว แอร์ลาวใช่ค่ะพี่หนึ่ง
<laughs>
แอร์ลาว
นะเดี๋ยวอินโดนีเซียก็มาครับแอร์
หลายหลายหลายประเทศหน่อย
อ่ะ เห็นไหมครับขับดีมากแนะนำเลยครับท่านลูกค้าครับ ไม่จำเป็นต้องเชื่อใจตองหนึ่งไม่จำเป็นต้องเชื่อใจน้องอุ้ม
ใช่
มาดูรถกันถึงที่
ด้วยตัวเอง
มาไม่มาไม่เป็นไรว่างไม่ว่างไม่เป็นไรแค่โทรหาตองหนึ่งกับกิจกับน้องอุ้มกฤษดานะครับเรื่องการเอารถไปให้ลูกค้าดูลูกค้าชมลูกค้าได้ลองทดลองขับขี่นะครับมันไม่ใช่ปัญหาของกฤษดามันคือเรื่องเล็กน้อยนะครับเรื่องเล็กน้อยที่เราตั้งใจบริการให้กับท่านลูกค้าอยู่แล้วสมัยก่อนลูกค้าบอกถ้าไม่โอนจองคุณจะไม่เอารถออกมาเลยนะครับสมัยนี้โลกเราก็เปลี่ยนไปทั้งในระบบอินเทอร์เน็ต
ดู อืม
ทั้งในระบบสื่อสารต่างๆนะครับมีการไลฟ์ทรงไลฟ์สดนะครับบางทีอธิบายไว้ละเอียดกว่าที่เราจะไปดูซะอีก
ใช่
ก็เลยนะครับให้ใส่ชุดนะครับ ไปได้ นะ
ใส่ชุดอะไรก็พี่หนึ่ง
นี่นะครับ ใส่ชุดอะไรก็ได้ครับ
อืมใส่ชุดอะไรก็ได้ใช่ไหมอืมสวย
นี่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวเราจะกลับข้างหน้านะครับ เราจะขึ้นหนึ่งอีกหนึ่งสะพาน
อันนี้ตลาดตลาดอินดี้
นี่อินดี้กะลาพฤกษ์นะครับ
ใช่พี่หนึ่งเคยมาหรือยัง
พี่ไม่ค่อยไปไหนครับ ไม่ค่อยเที่ยว
โอเค ข่าวเดี๋ยวพี่หนึ่ง
นะครับ อ่ะนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะครับ น้องอุ้มนะครับ นั่งรู้สึกว่าสบายนะเบาะก็ไม่สูงนะ
สบายมากค่ะพี่ไม่ไม่สูงไม่สูงเลย
นั่งสบายไหม
ขาถึงค่ะพี่
ขาถึงเยอะ
ขาถึงอยู่ค่ะพี่ขาถึงอยู่
นะครับก็คือกำลังจะสื่อความหมายน้องอุ้มเข้าใจว่า คนตัวเล็กหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ที่ ขึ้นลงรถลำบากนะครับก็
ใช่ คันนี้สะดวก
เปิดประตูนะครับ เดี๋ยวขากลับนะครับ ที่ลงเต็นท์น่ะ ผมจะทำให้ดูนะครับ ว่ามันไม่ได้สูงนะครับ มันมันมันทรงเตี้ยงจริงนะครับ แล้วก็รูปทรงของเขาก็จะเป็นแบน จะไม่ได้สูงแบบรถบางค่ายนะครับ แต่ว่าเรื่องสมรรถนะเรื่องช่วงล่างนะครับ ดีนะครับเสียงภายนอกก็ไม่ค่อยเข้ารถนะครับ
ดีเลย
ก็ถือว่าเงียบมาก นะครับ แล้วก็ผมขับนี่ครับ รู้เลยนะครับว่าความนิ่มนวลนะครับ แต่ยังอาศัยว่า นิ่มนวลแต่ว่าเกาะถนน นะครับ แล้วรถคันนี้นะครับ ท่านลูกค้าครับ ถ้าท่านอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ เดี๋ยวจัดให้นะครับ และถ้าเกิดว่าท่านอยากผ่อนน้อยๆนะครับ ดาวเยอะๆนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เราจะเอาเอกสารหรือส่งไฟแนนซ์แต่ละจังหวัดแต่ละสาขานะครับ ไปไปเขาเรียกว่าอะไรนะครับน้องอุ้ม
ส่งเซ็นไฟแนนซ์ถึงที
ถูกต้องครับถึงบ้านเลยไหมครับ
่ ใช่ถึงหน้าบ้านเลยแค่ว่าลูกค้า
บริการ ใส่ชุดอะไรครับ
อะไรคะพี่
ชุดอะไร
ลูกค้าใส่ชุดอะไรก็ได้ค่ะพี่
อ๋อลูกค้าใส่ชุดอะไรก็ได้นะครับ
ใช
แล้วแต่นะครับ
่
แล้วแต่ชอบนะครับ ไม่ต้องโกโกวานะครับ
ใช่ ลูกค้าอยู่ไกลแค่ไหนแล้วก็มีส่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศ
นะ ไม่ได้เจอตอนกลางคืนแล้วก็เด็กวิ่งอยู่บนถนนไม่เอานะครับ
ลูกค้าไม่
แบบนั้นผมช็อกเลยนะ
ไอ้ใส่ชุดโกโกวาตามรถอะนะ
<laughs> เออ พอวิ่งเยอะก็เหนื่อยนะครับ
เฮ้ย
ต้องนั่งพักก่อนนะครับ ของตอนแรกผมก็นึกว่าเขาทำขึ้นมาโอ้ผมของจริงก็น่าสงสารเขานะครับ ก็
อืม
ดูแลลูกหลานนะครับ ก็ระมัดระวังหน่อย นะครับ แล้วก็นี่กลับแล้วนะครับ
เตรียมทาง
ให้ดูว่า ขากลับเป็นยังไง
ใช่
นะครับ ก่อนจะเลี้ยวนะครับ กระจกนะครับอ่าให้คุณตากล้องซูมไปดู กระจกนะครับ จะเป็นกระจกมองข้างแผ่นใหญ่มากและเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับ จะมีสองมิติมีไว้เพื่ออะไรหลายคนสงสัยนะครับ
เป็นส่ง
มันจะเห็นนะครับ คนที่ขับนะครับ จะเห็นมุมนะครับ พื้นล่างนะครับ ขอบชายล่างของรถนะครับ เขาเรียกว่าจุดอับนะครับของสายตานะครับ ที่คนขับจะมองนะครับ เวลาตรงเวลาถอยนะครับ แล้วแต่ความถนัดกระจกมองกลางนะครับ ก็มองได้ข้างหลัง ฝั่งขวาก็ใหญ่นะครับ ใหญ่เห็นกระทัดรัดนะครับ อ่าน้องอุ้มครับ
ค่ะพี่
แล้วพรุ่งนี้นะครับ
ใช
อ่าถ้าลูกค้าจะมาดูรถนี่สะดวกไหมครับ
่ สะดวกค่ะพี่
อ่าอธิบายโชว์รูมนิดนึงเผื่อเขามาไม่ถูก
ใช่ โชว์รูมโชว์รูม Kitsadagoodcar เรานะคะตั้งอยู่เส้นกาญจนาบางแคค่ะพี่ตองหนึ่งถ้ามาทางฝั่งพระรามสองนะคะจุดสังเกตง่ายๆของเราอยู่ข้างศาลเจ้าพ่อเสือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วก็ด้านข้างตรงกับของผิดค่ะแต่ถ้ามาทางเดอะมอลล์บางแคอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลับรถตามที่พี่หนึ่งบอกเลยหรือว่าขึ้นตรงเกือกม้าแรกตรงนั้น
ใช่ครับ
โชว์รูมเราอยู่ตรงตีนสะพานเลยแต่ถ้าจะเข้าก็ต้องดูนิดนึงบางทีรถมันเยอะเข้าไม่ทันเราสามารถเข้าตรงหน้าคอกพิทได้ ใช่
ถ้าลูกค้ามานะอาจจะอาจจะไม่เห็นผมใส่เสื้อแดงก็ได้นะอาจจะเห็นผมใส่ผ้าขาวม้าอยู่ก็ได้นะครับ
ฟัง พี่หนึ่งจะใส่ผ้าขาวม้า
ผมอาจจะแปลงร่างเป็นในเงาะเลยก็ได้นะครับคือไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวนะครับดำอยู่แล้ว
หรือถ้าใครมาไม่ถูกนะคะโทรสอบถามเส้นทางได้ที่
นะ
เบอร์ของเต็นท์รถกฤษดาเราได้เลยโทรได้ที่เบอร์ศูนย์
ครับ
แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามเรามีแอดมินคอยตอบหรือว่าส่ง location ให้กับลูกค้าจะได้มาแบบ ถูกต้อง
ครับ
แต่ในนี้ลูกค้า search ใน Google Map ยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วเต็นท์รถกฤษฎากู๊ดคาร์โชว์รูมของเรา โชว์รูมใหญ่
ครับ
มีรถห้าร้อยกว่าคันแล้วใช่ไหมพี่หนึ่งตอนนี้
ใช่ครับใช่
ใช่รถเยอะมาก
อ่านี่นะครับให้ดู
มีรถทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเชิงพาณิชย์รถเก๋งรถกระบะ มีหมดรถหรูรถพรีเมียม ลูกค้าอยากได้รถแบบไหนแค่สอบถามกันเข้ามาเนาะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ก็นะครับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ได้มาดูรถนะครับผมเข้าใจนะครับแต่ผมก็จะพยายามอธิบายนะครับให้เห็นภาพจริง อ่ารีวิวจริงนะครับท่านลูกค้าถ้าเกิดท่านมา ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ
ใช่
ท่านก็จะเห็นว่า อ่าเราเรียงรถไว้เป็นหมวดเป็นหมู่นะครับแล้วก็มีรถให้เลือกเยอะนะ
เยอะมาก
เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมาอยากจะทดลอง test คันนี้ได้ไหม
ได้
นะครับก็จะมีฝ่ายช่างนะครับ
ใช่
ที่จะ พาลูกค้านะครับ
พาลูกค้าไป test drive
ไป test test รถหมายความว่าไงนะครับ test รถหมายความว่าการเช็คช่วงล่างการเช็คระบบระบบเบรก การเช็คระบบเกียร์เกียร์กระตุกไหมนะครับห้องเครื่องเครื่องเดิน smooth ไหม
อืม
นะครับขับก็ไม่ไวนะครับขับปกตินะครับไม่ได้ออกไปปุ๊บลูกค้ากดไปร้อยสามร้อยสี่นะครับล้อหมุนไม่ทันแบบนั้นก็ไม่ใช่นี่บอกไว้ก่อน
<laughs>
นะครับบอกไว้ก่อนนะครับบางทีเราก็ ต่อหน้าต่อตาบางทีเราก็ไม่ไม่ไม่กล้าจะเตือนกับท่านลูกค้านะครับแต่ว่าอยากจะบอกว่า test รถ test เพื่อให้รู้สมรรถนะเบื้องต้นนะครับ
ใช่
test เพื่อให้รู้สมรรถนะเบื้องต้นว่าช่วงล่างเป็นยังไง เกียร์เป็นยังไง วงเลี้ยวนี่เป็นยังไง เครื่องอาการเป็นยังไงนะครับ ช่วงลงช่วงล่างเบรก ดีไหมนะครับ แล้วก็ยางเป็นยังไงนะครับ คันนี้เช็คได้หมดเลยนะครับ เพราะว่า รถนะครับเขาก็เช็คศูนย์อยู่ตลอดนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะดูแลรถดีนะครับ กับไมล์ขนาดนี้ นะครับ ส่วนน้องอุ้มครับ
ค่ะพี่ตองหนึ่ง
ฝากเบอร์ติดต่อไว้อีกทีหนึ่งครับ
ฝากเบอร์ติดต่ออีกรอบนึงนะคะ ใครที่สนใจรถไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนสามารถติดต่ออุ้มมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะ เรายินดีให้คำปรึกษาออกรถทุกรูปแบบค่ะ ลูกค้าลองทักสอบถามกันเข้ามาดู ไม่ว่าจะออกรถรุ่นไหนคันไหนลองทักสอบถามมาได้ อุ้มกับพี่ตองหนึ่งยินดีให้คำปรึกษาเนาะพี่ตองหนึ่ง
ใช่ครับ
ค่ะแล้ว
ส่วนผมนะครับก็เป็นเบอร์โทรศัพท์
ใช่
ศูนย์ แปด หก แปด หก ห้า หก เก้า หก นะครับ ศูนย์แปด
แล้ว
หก แปด หก ห้า หก เก้า หก นะครับ
ใช่
ดูนะครับ ดู ดู
เลี้ยวค่ะ
นี่คือวงแหวนเซ็นเตอร์
ใช่
<laughs> วงแหวนเซ็นเตอร์วงแหวนเซ็นเตอร์นะครับมาง่ายๆนะครับ
จุดสัง จุดสังเกตง่ายๆ
และนี่ก็คือ
คอกพิท
ก็คือ
คอกพิท
ก็คือ
คอกพิท
อีกตัว
<laughs>
นี่ก็คือ
คืออะไรอีกครับพี่
Kitsadagoodcar นี่นะครับ ดูมุมนี้นะครับ มิตินะครับ โคตรสวยนะครับ บอกได้เลยนะครับ ว่าใครได้คันนี้ไปนะครับ ไม่มีคำว่าผิดหวัง ดูนะครับ ดูมิตินะครับ พื้นนะครับ มันจะไม่สูงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู พ่อแม่นะครับ ที่อายุเยอะๆนะครับ ใครจะขึ้นรถนะครับ นี่นะครับก้าวก่อนนะครับหนึ่งก้าวแล้ว ช่วยจับนะครับ พยุงนะครับ ให้หย่อนตูดก่อนนะครับ บางคนน่ะต้องลงทุนซื้อเป็นเก้าอี้แบบ สำหรับผู้สูงอายุแบบขึ้นยกนะ
ผู้สูงอายุ
แต่ว่าบางคนที่ยังเดินได้ นะครับ ผมแนะนำนะครับคันนี้มันขึ้นไม่ยากนะครับ เห็นไหมครับ
และนั่งสบายด้วยค่ะพี่หนึ่ง
<laughs> เบาะนิ่มมากนะครับ
นะ
นิ่มแต่ไม่ได้นิ่มจนเกินไป แต่ก็นิ่มถึงว่าความรู้สึกว่า
สบาย
สบายนะวันนี้นะครับเราต้องขอสวัสดีก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โย